สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ที่ชาร์จไม่ได้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่เราใส่ถ่านไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าใส่ถ่านได้ก็ชาร์จได้ครับไม่มีปัญหาเพราะว่าแรงดันนะครับ มันเท่ากันกับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์
Rosy Cheeks.
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็ยังอยู่ที่รางชาร์จนะครับ vapcell Q ทู นะครับที่ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับที่คลิปก่อนหน้านะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถใส่กับถ่าน สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้นะครับนะเขาไม่ได้ระบุไว้นะครับ ปัญหานะครับมันก็ติดตรงที่ว่าถ่านนะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าและยาวกว่าเพราะฉะนั้นเวลาเราชาร์จเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทำมาเผื่อไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราชาร์จนะครับเราเอาถ่านลงไปเนี่ยที่มากับที่เขาทำไว้นะครับมันจะไม่สามารถเอาถ่านตัวนี้ลงไปชาร์จได้นะครับมันจะฟิตพอดีนะครับทีนี้ผมก็ได้ดัดแปลงนะครับรางชาร์จตัวนี้สังเกตที่ด้านหลังนะครับผมจะตัดพลาสติกนะครับด้านหลังออกนะครับให้ให้เหล็กตัวนี้นะครับอ่ะมันสามารถยืดได้ยืดต่อได้ไปอีกนะครับนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ถ่านเนี่ยเข้าไปได้นะครับอ่ะจากนั้นถ่านก็จะเข้าไปได้พอดีนะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ที่ชาร์จไม่ได้เนี่ยปัญหามันอยู่ที่เราใส่ถ่านไม่ได้แค่นั้นเองนะครับถ้าใส่ถ่านได้ก็ชาร์จได้ครับไม่มีปัญหาเพราะว่าแรงดันนะครับมันเท่ากันกับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับหรือว่าถ่านเบอร์อื่นนะถ้าเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ยก็คือชาร์จได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเสียบไฟชาร์จให้ดูนะครับนะทำการดัดแปลงสดๆเลยนะครับเมื่อคืนครับผมเรามาดูวิธีการดัดแปลงกันบ้างนะครับรางชาร์จตัวนี้นะครับด้านหลังจะมีน็อตนะครับอยู่สี่ตัวนะครับเราก็ขันออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนะครับดังนี้นะครับแบบนี้เลยตรงนี้นะครับ ตรงที่ติดกับสปริงนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถยืดสปริงออกนะครับ แล้วก็เอาเหล็กตรงนี้ออกได้เลยนะครับ จะได้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการตัดพลาสติกนะครับ ด้านหลังตรงนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะให้เหล็กตัวนี้นะครับ ยืดต่อไปได้อีกนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรานำถ่าน สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยเข้าไปชาร์จได้นะครับผม แล้วก็นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้อาจจะเป็นคัตเตอร์หรือว่าเลื่อยนะครับ แต่ผมใช้เลื่อยนะ ค่อยๆเลื่อยไปแบบนี้นะครับ เลื่อยออกจนหมดเลยนะครับ สำหรับการดัดแปลงก็มีไม่มีไม่เยอะนะครับ ประมาณเท่านี้อ่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ คือถ่านเนี่ยผมชาร์จเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ขั้วมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ยังไม่ได้เอากระดาษทรายมาขัดเลย ก็เลยติดติดดับดับหน่อยนะครับ ชาร์จได้ครับผม ชาร์จได้ครับผมก็มาแบ่งปันนะครับประสบการณ์ ที่ใครมีรางชาร์จรุ่นนี้นะครับ แต่อยากดัดแปลงนะครับ ไม่อยากซื้อรางชาร์จใหม่นะ ดัดแปลงมีถ่าน สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ อยู่ แต่ไม่อยากซื้อรางชาร์จใหม่นะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ แค่นะครับ ปาดพลาสติกด้านหลังออกนะครับ เพื่อให้เหล็กตัวเนี้ยมันมีที่อีกนิดนึงนะครับ ดันเข้าไป ก็จะสามารถเอาถ่านลงได้นะครับ แค่นี้เองโอเคนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยใดๆนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ